ครับคุณเจสันครับขณะนี้นะครับน้ำป่าที่หลากเข้าท่วมบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาขณะนี้ได้ลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับเนื่องจากน้ำป่ามาเร็วและไปเร็วแต่ยังคงสร้างอาทิ้งความเสียหายไว้เป็นจำนวนมากโดยนักศึกษาที่อยู่บริเวณนี้นะครับได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากเช่นกันครับ รถยนต์จำนวนสองคันถูกพัดมาซ้อนกันบริเวณหน้าหอพักแห่งหนึ่งในตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของน้ำป่าที่หลากเข้าในพื้นที่ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาก่อนช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิการะดับน้ำจะลดลงทั้งหมดครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยพะเยาที่พักอาศัยอยู่บริเวณหอพักที่นี่ต่างออกมาสำรวจความเสียหายสิ่งของเครื่องใช้ของตนเองโดยนักศึกษาเล่านะครับว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนน้ำป่าหลากมาอย่างรวดเร็วและลดลงไวโดยส่วนตัวแล้วนะครับจะออกไปพักอาศัยอยู่กับเพื่อนที่ด้านนอกก่อนจนกว่าเหตุการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ
มันไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ มันแปลกอ่ะ แต่น้ำมันมาเร็วมากเลยค่ะ มันหนูคิดว่ามันไม่ควรจะท่วมได้อะ แต่มันกลับท่วมมาถึงแบบมิดรถเลยค่ะหญ้ายังติดอยู่เลย
แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีพายุเข้ามาอีกเรากลัวเรากลัว
อ๋อเดี๋ยวหนูจะย้ายไปอยู่หอเพื่อนค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้หรือว่าเราปกติเราจะย้ายออกมาอยู่แล้ว
อ๋อเพราะเหตุการณ์นี้แหละค่ะ มันไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้ค่ะ
ส่วนภาพนี้นะครับเป็นภาพในช่วงเช้าที่ผ่านมาขณะที่มวลน้ำไหลบ่าเข้าท่วมอย่างรวดเร็วทำให้ชาวบ้านและนักศึกษาในหอพักไม่สามารถที่จะเก็บข้าวของได้ทันและระบบเตือนภัยก็ไม่มีการแจ้งล่วงหน้าสร้างความเสียหายอย่างหนักและมีนักศึกษาบางส่วนยังติดอยู่ในบริเวณหอพักครับ ขณะที่หน่วยงานต่างๆของภาครัฐเองก็เร่งลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความเสียหายและให้การช่วยเหลือเช่นกันเบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาบอกว่าขณะนี้เร่งให้ทุกหน่วยงานเข้าช่วยเหลือประชาชนแล้วและเร่งสำรวจความเสียหายเบื้องต้นและได้สั่งให้หน่วยงานหาแนวทางเยียวยาผู้เสียหายทั้งหมดครับ
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยครับก็จะได้มาสำรวจความเสียหายแล้วก็อยู่ในในช่วงของการฟื้นฟูนะครับว่าถ้าเรื่องความเสียหายเรื่องรถลาเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะดูในส่วนของถ้าไหนมีบริษัทไหนมีประกันเนี่ยก็จะได้ให้บริษัทประกันเข้ามาดูแลแล้วก็ช่วยในในการที่จะขนนะฮะไปซ่อมตามปกติไปส่วน คันไหนที่ยังไม่มีหรือว่ายังไม่หาไม่สามารถที่จะไปจอดที่ไหนได้นะครับทางท่านผู้การ ก็ได้สั่งการให้ผู้กำกับนะครับได้ ประสานกับทางอู่รถนะครับได้ให้มายกเพื่อที่จะเอาไปเก็บรักษาไว้ก่อนนะครับที่สถานีตำรวจภูธร สถานีตำรวจที่แม่กาเนี่ยนะครับที่อยู่ใกล้ๆของมหาวิทยาลัยพะเยานี่ครับ
สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานพะเยายืนยันว่าไม่ใช่อ่างแตกหรือว่ามีน้ำล้นครับแต่เป็นผลกระทบจากฝนที่ตกหนักมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรบริเวณห้วยแม่กาและหลากเข้าคลองแม่ต่ำบริเวณตำบลแม่กาครับซึ่งขณะนี้สถานการณ์ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ ครับสำหรับเหตุการณ์น้ำป่าหลากในครั้งนี้นะครับมหาวิทยาลัยพะเยาได้มีการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเข้าไปพักพิงนะครับขณะนี้มีผู้ได้เข้าไปอาศัยอยู่แล้วประมาณเจ็ดสิบคนโดยศูนย์แห่งนี้สามารถรองรับได้กว่า หนึ่งพัน คนนะครับโดยมีน้ำอาหารและก็เครื่องดื่มรวมถึงที่พักอาศัยแล้วก็มีการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับคุณเชอสาครับ
คุณปัดคือถ้าดูในโลกออนไลน์เนี่ยจะเห็นภาพของความช่วยเหลือกันของภาคประชาชนรวมทั้งในกลุ่มนิสิตกันเองด้วยรวมทั้งภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังคุณปัดตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกฝ่ายก็จะช่วยเหลือกันดีทีเดียวจากภาพที่คุณปัดเห็นเนี่ยตอนนี้ความช่วยเหลือในมิติต่างๆเรื่องของน้ำอาหารเสื้อผ้าเป็นยังไงบ้างครับภาพที่กำลังเกิดขึ้น
ครับการช่วยเหลือเนี่ยต่างระดมเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อสักครู่เองก็มีทางวัดต่างๆนะครับได้นำอาหารเข้ามาแจกให้กับนักศึกษารวมไปถึงว่ามีคนจากในพื้นที่ต่างๆในพื้นที่จังหวัดพะเยาเองก็ได้มีการประกอบอาหารแล้วก็เข้ามาแจกจ่ายให้กับนักศึกษาในพื้นที่ครับบางส่วนนะครับมีการตั้งโต๊ะแจกเสื้อผ้าหรือว่าสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้กับนักศึกษาแล้วก็รวมถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบครับในขณะเดียวกันนะครับทางหน่วยงานต่างๆเองก็ได้ระดมกำลังเข้ามาในพื้นที่ในการชำระล้างหรือว่าทำความสะอาดดินโคลนที่อยู่ตามถนนครับโดยนักศึกษาต่างๆในพื้นที่เองนะครับก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเพื่อนของตัวเองในการทำความสะอาดนะครับโดยเป็นภาพที่น่ารักเป็นอย่างมากครับ
ครับก็คงจะต้องเร่งฟื้นฟูนะครับเพราะเท่าที่ทราบมาเห็นว่าอีกสองสัปดาห์เด็กๆเขาจะสอบปลายภาคกันแล้วด้วยนะครับ